ทีนี้เราก็จะมาทานข้าวนะครับ สวัสดีนะครับ ก็จะมาทานข้าวกันแล้วนะครับ ขยับออกมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่าจะให้เห็นสรีระของผมได้เต็มๆนะครับ อ่านะครับ ข้าวไรเบอรี่ ข้าวกำบันเฮ้านะครับผม เนี่ยใส่เลยนะครับ เมื่อเช้าทานเยอะหน่อยสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าช้อนไม่เอามา จะทานได้ยังไงล่ะครับ อาวุธขาดมือ นะครับ ออม ออมผักออมไข่ออม ใส่ปลาย่างปลาแห้งไม่ใช่ปลาย่างครับ กระชายเครื่องเคียง ผักกวางตุ้งล้วนๆนี่ก็ผักกวางตุ้ง กินเลย กินผักเหมือนหมูเนี่ย นี่ครับปลาแห้งนะครับ ออมไข่ ร้อนๆอยู่ครับ ใส่ขิงด้วยนะ กระชายพร้อม บางคนบางท่านบอกว่าทานไม่ได้ทำแบบนี้นะครับซีอิ๊วขาวหมดใส่ ใส่ซอสแทน นะครับซอสกับ ซีอิ๊วดำ อืม ทุกอย่างเราทำให้มันเข้ากัน ให้มันแมทกัน มันก็ได้ข้อลงตัวที่ดี ขอให้สิ่งนั้นเป็นของที่มีประโยชน์ครับทานเถอะครับ ขนาดของไม่มีประโยชน์เรายังทานมาเลย บางอย่างนะครับอันนี้หัวกระชาย อืม ดูคลิปออกกำลังกายไปด้วยนะครับ เน็ตช้าครับ ถ้ามี ไวไฟ แรงๆหรือว่ามีโน้ตบุ๊กจะเร็วครับ ถามว่าโน้ตบุ๊กทำไมไม่มี มีครับ ไปไหน ขายกินหมด <laughs> ขายทำไม เพราะวิกฤตอย่างนี้นะครับ ผมก็ต้องเข้าใจนะครับ ภาระก็คือการผ่อนส่งรถนะครับ รถอะไร รถแท็กซี่นั่นแหละครับผม ชักหน้าไม่ถึงหลังก็เป็นธรรมดาครับ เวลามันสะดุดมาเนาะ วิกฤตแบบนี้ กินเยอะๆผักครับ มีประโยชน์นะครับ อัดเข้าไป แต่ต้องล้างน้ำให้สะอาดนะครับ ผมแช่น้ำไว้เป็นชั่วโมงแล้ว ล้างแล้ว ล้างอย่างดี แล้วก็แช่น้ำอีก นี่ก็ผัก เน้นกินผักนะครับ ร้อนๆ เข้าท่าครับ อ่อมไข่ปลาแห้ง นี่ครับตอนปลา เจอขิงเนี่ยผมจะกินขิงก่อนเลย เพราะเป็นยาระบาย ระบายไม่ใช่ว่ายาถ่ายนะครับ ยาขับลมพูดผิด ขับลมในกระเพาะ ดีท็อกกระเพาะเราได้ดี เป็นอย่างดีเยี่ยมครับ ดีท็อกลำไส้ได้อย่างดีครับ อาหารเช้าเนี่ยสำคัญนะครับ บางคนบางท่านเนี่ยไม่ค่อยไม่ชอบทานอาหารเช้า ไม่ใช่ว่าไม่ชอบไม่ค่อยทานเหตุผลเพราะอะไร เพราะว่ามันเสียเวลางาน งานยุ่งกลัวตื่นสายมั่ง ไม่ทันงานบ้าง เลยไม่ได้ทาน อืม กินข้าวยังกัด กัดอะไร กัดไอ้ กัดบีซบอยู่ของ นะครับ ผมเป็นอยู่เรื่อยนะครับ เขากินด้วยพูดด้วยเขาคนโบราณโบราณเขาถึงได้บอกว่า รีบกินมัวแต่คุยอยู่นั่นแหละ เขากลัวว่ากินแล้วจะผิดพลาดกัดโดนเหงือกโดนอะไรตัวเองอย่างนี้นะครับ ผมว่ากัดเหงือกตัวเองแล้วเมื่อกี้ ขอโทษครับ อืม แย่เนาะเสีย อารมณ์ในการกินนะครับ โบราณไม่ปานบุรีหรอก ท่านก็บอกถูกของท่านนั่นแหละ ไม่อยากให้คุยกันเวลากิน มันก็เพราะเหตุผลนี้เอง นะครับ ขอโทษนะครับ เรียบร้อย เป็นแผลสิครับจะเหลืออะไรล่ะ นะครับ น่าเกลียดไม่ต้องดูเลย ที่แบบนี้
นี้เราก็จะมาเล่นท่ายืนครับ ลูกกิ้ง ท่ายืนนะครับ หลังจากที่เรา
จะลงคลิปไปด้วยที่ผมลงคลิปเมื่อสักครู่ใน
เล่นท่าเบสิกแล้วนะครับ
TikTok นะครับแล้วก็จะลงในเอ่อ
มาเล่นกับท่า
YouTube ด้วยนะครับ
นิดนึงก็ไม่ว่ากันนะครับ
เพื่อนๆ อยากดูคลิปของผมออกกำลังกายนะครับเล่นลูกกิ้งนะครับ ก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ สนับสนุนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ติดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์นะครับหารายได้พิเศษอย่างเขาบ้างเขามีรายได้อย่างไรนะครับอยากเป็นคนดังว่าอย่างนั้นเถอะ
หก เจ็ด
น้ำเป็นของเหลวที่ประกอบไปด้วยไฮโดรเจนและออกซิเจน
ค่ะ
มีข้อถกเถียงและสงสัยกันมากเลยว่าระหว่างดื่มน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน
ค่ะแล้วแบบไหนดีกว่ากันล่ะคะ
จากนายแพทย์อุรานะฮะและก็นักโภชนาการมหาลัยมหิดลเนี่ยได้มาแนะนำและมาสรุปแล้ว
คลิป TikTok ก็บางคลิปก็มีประโยชน์นะครับ
คือน้ำ เนี่ย เวลาเราดื่มช่วงหน้าหนาวหรืออากาศเมืองเมืองที่เขาอากาศเย็นๆอ่ะ
สาระดีครับ อืมอย่างเงี้ย
เราดื่มจิบบ้างมันก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้น ส่วนน้ำเย็นดื่มได้ไหมดื่มได้สำหรับคนที่ ออกกำลังกายมาเหนื่อยๆหรืออยู่
นี่ครับ TikTok ผมนะครับ สมัยลูกอินสมินลูกไอครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ S A M A I K O O L O O K I N S A M A I L O O K I N นะครับ เอส โอ นะครับ ขึ้นก่อน
นี้เราก็จะมาเล่นท่ายืนครับ
สุขภาพดีเริ่มต้นจากตัวเราครับ มาออกกำลังกายกันครับในแต่ละเช้า ใส่คอมเมนต์เข้าไป
ท่ายืนนะครับ หลังจากที่เรา เล่นท่าเบสิกแล้วครับ
นะครับ เรียบร้อยนะครับ
เอาล้อใหญ่ก่อนครับท่ายืนนะครับ
ลงไปแล้ว
ก็อาจจะถูกผิดนิดนึงก็ไม่ว่ากันนะครับ
สุขภาพดี ตัวเราเท่านั้นที่บอก ตัวเราได้ดีที่สุดว่า เรามีสุขภาพดีแค่แค่ไหน แข็งแรงขนาดไหน เพราะเราจะรู้สึกได้ในตัวของตัวเราเองครับ เนี่ยเรียบร้อยนะครับ
อ่าสวัสดีครับผมมาพบมาเจอกันเหมือนเดิมครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก
อันนี้คือ YouTube นะครับ
วันอังคาร วัน วันนี้เราก็จะมาเล่นท่ายืนครับ
เนี่ย เพื่อสิ่งที่ดีกว่า อ่าเราก็ ทานไปด้วยนะครับ มันจะได้ไม่เสียเวลาของเรานะครับ สายแล้ว ยังไม่ได้ออกรถเลย
นี่เราก็จะมาเล่นท่ายืนครับ ที่ ท่ายืนนะครับ หลังจากที่เรา
ทำให้เกิดความเคยชิน ทำให้เกิดวิสัยวินัย เป็นกิจวัตรในแต่ละวัน เพื่อสิ่งที่ดีกว่าเสมอครับ
นี่เราก็จะมาเล่นท่ายืนครับ ที่ ท่ายืนนะครับ หลังจากที่เรา
เล่น ติ๊กต็อก ไปด้วย กินข้าวไปด้วย คนแก่ไม่ค่อยชอบนะครับ ถ้าเราทำอะไรแล้วต้องรีบๆทำว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนมาก ผู้ใหญ่จะเน้นให้ สร้างวินัย ของตัวเองอย่างนั้นนะครับ
เช้านี้ครับอ่อมผักครับอ่อมผัก นะครับ มีผักกวางตุ้ง เช้านี้ครับอ่อมผักครับอ่อมผัก นะครับ มีผักกวางตุ้งใส่ข่า ใส่
Now I'm shaking, drinking all this coffee. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last, these last,
เช้านี้ครับอ่อมผักครับอ่อมผัก เช้านี้ครับอ่อมผักครับ อย่างนี้ ให้ดูอีกก็ได้ครับ ใส่เผ็ด ข่าเช้านี้ครับอ่อม
ว่ากันไปนะครับ สายออกกำลังกาย ก็จะเจอแต่เพื่อนๆที่ออกกำลังกายนะ
มีคนบอกว่า เคนเป็นคนช่างเลือก และใส่ใจในรายละเอียด
ใครที่ชีวิตตกต่ำชีวิตย่ำแย่ตอนนี้ติดหนี้ติด
ห้องดังดังข้างในหนึ่งปลากระพงแล้วก็ปิ้งมะยมแล้วไม่ใส่ชะอมละอมบอกตรงตรงอมแดกไม่ลงละอมอันลุงลงมา
ทุกวันนี้พวกเรา ได้โลกโซเชียลเป็นเพื่อน คลายเหงา นะครับ
ห้าวิธี
เยอะๆผัก ใส่เข้าไป ตื่นเช้ามาจะได้เบาเนื้อเบาตัว โดยเดิมๆมนุษย์เราเป็นสัตว์ที่กินพืชอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างนี้เขายังกินกันนะ ไม่มีประโยชน์ แต่เขาชอบใครชอบมันนะครับไม่ได้ว่านะ
คลิปนี้เป็นคลิปเร่งด่วน
นี่คลิปที่มีประโยชน์คลิปอย่างนี้นะครับ
อย่างมากเลยนะ เลย เพราะว่าไม่ได้สูตรสมุนไพรทางเลือก ที่คนที่เป็นนิ่วเนี่ยต้องฟัง
เช้านี้ครับอ่อมผักครับอ่อมผัก
มีน้อยกินน้อยมีอะไรก็กินสิ่งนั้น เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีในอนาคตครับ
ครับ มีผักกวางตุ้ง ใส่ข่า นะครับ
อ่าเรียบร้อย ทั้ง TikTok แล้วก็ YouTube นะครับโพสต์ไปแล้วนะครับ กระชาย ขิง สมุนไพรที่ ต้มใส่แกงใส่ ไม่ทิ้งผมกินหมดเลย นะ มีประโยชน์ตรงนั้นเอง บางคนบางท่านบอก กินได้ไง ทานได้ไง ก็อย่างว่าครับ เหมือนกับผมอาจจะถามย้อนกลับไปว่า อย่างเราชอบกิน เนื้อวัวดิบๆกินตัวเงินตัวทอง เพื่อคุยกินของแปลกๆเราก็จะบอกว่ากินได้ไงแต่เขาทำได้ แต่ผมสายกิน สมุนไพร ใบมะกรูด ช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ได้อย่างดีครับ ประเภทพืชผักนะครับ ทุกวันดีอย่าง YouTube เปิดกว้างอย่างนี้ดี YouTube หรือว่าโลกโซเชียลนี่นะครับไม่ใช่เฉพาะ YouTube ครับไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok อะไรก็แล้วแต่ ให้เราได้แสดงความคิดเห็นให้เราได้แสดงความสามารถ แล้วคนดูก็จะได้ดูอะไรตรงๆไม่ต้องไป ต่อว่า ไม่ต้องไปมีพิธีกรคนใดคนหนึ่ง ไปชิมรสชาติอาหารนั้นๆวันนี้ผมจะมาทาน แกงเหลืองแกงเลียงกินก้อยกินลาบกินอะไร พิธีกรคนนั้นบางครั้งก็ ฝืนตัวเองแต่ว่า ไม่อร่อยหรอกครับแต่ฝืน แต่ถ้าเราดูทุกวันนี้ดูหลากหลาย ผมชอบกินผักคนนั้นชอบกินเนื้อถ้าอยากจะไปดูคนกินเนื้อก็ไปดูสายตรงๆและมันจะได้อรรถรสที่ชัดเจนครับ ว่า เขาทานได้น่าอร่อยจริงๆมันเป็นสายสายนั้นๆสายตรงเลยครับ โดยที่บางคนเนี่ยไม่ได้แสดงครับ ชอบจริงๆนะชอบจริงๆ กินเข้าไปผัก ถ้าเป็นเด็กเนี่ย กินผักเยอะๆก็ดีนะครับ จะพยายามกินอาหารให้ครบห้าหมู่ วัยที่กำลังเจริญเติบโตครับ เพราะเด็กเนี่ย ระบบการทำงานระบบเผาผลาญของร่างกายเขาดี แข็งแรง การย่อยอาหาร การทำงานของร่างกายเขาดีครับ ไม่เหมือนผู้ผู้ใหญ่อย่างเราเรา เลขสี่เลขห้าเลขหก แย่ครับ ระบบเผาผลาญแย่ อย่างที่ผมเป็นแผลเมื่อกี้ กินข้าวแล้วกัดปากตัวเอง กินสมุนไพรต่างๆมันช่วยไปสมานแผลให้หายเร็วนะครับ ไม่มีโทษ นะครับในนี้ผมไม่มีพริก อืม ไม่ได้ตำพริกใส่พริก พริกแดงๆนะพริกเผ็ดๆนะครับแต่ว่าใส่พริกไทยแทนจะบอกเนี้ย แต่พริกพวกนั้นไม่ได้ใส่ อืม สุดยอดมาก อร่อยเพราะอะไรน้ำปลาร้าหรือเปล่าไม่รู้ คนกินปลาร้าก็จะ อ่าเรียบร้อย เช้านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับขอให้มีความสุขครับ ในวันนี้นะครับวันพุธที่ยี่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอให้มีความสุขครับสวัสดีครับอีกครั้งครับ